สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนัทเพชรยนต์นะครับ ที่ช่องMeนัทดูรถ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวรถนะครับ แต่ว่าจะมาพูดถึงรถยอดนิยมรุ่นหนึ่งเลย นั่นก็คือ Toyota Altis Toyota Altis นะครับ มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานแล้ว ซึ่งมันเริ่มตั้งแต่ช่วง ยุค หกสิบ กลางๆยุค หกสิบ แล้วนะครับ ซึ่งในเจเนอเรชันแรกๆนะครับในช่วงยุคเริ่มต้นของรถรุ่นนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ชื่อว่า Altis แต่ใช้เป็นชื่อว่า Corolla Toyota Corolla นะครับ ซึ่งคำว่า Corolla เนี่ย มีความหมายเมื่อแปลเป็นไทยแล้ว ได้ความหมายว่ากลีบดอกไม้ คำว่า Altis นะครับ มีรากศัพท์มาจากคำว่า altitudinous ซึ่งพอแปลเป็นไทยแล้วจะได้ความหมายว่าสูงส่งหรือที่สุดในโลก รถรุ่นนี้นะครับ ในตระกูลนี้ ถือว่าเป็นรถที่มียอดขายเยอะที่สุดในโลก แล้วก็ มีความนิยมมากที่สุดในโลกรุ่นหนึ่งเลยเหมือนกัน ผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับที่ได้ฟังคลิปนี้อยู่จะต้องเคยสัมผัสกับรถรุ่นนี้มาบ้างไม่มากก็น้อย อย่างน้อยก็รถแท็กซี่ครับ ซึ่งในบ้านเรานะครับเจเนเรชันแรกที่มีใช้กันไม่ได้ผลิตในบ้านเรานะครับ แต่เป็นการนำเข้ามาอย่างเป็นทางการโดยบริษัท Toyota Motor ประเทศไทย จะเริ่มมีการผลิตอย่างเป็นทางการ ก็คือช่วงต้นยุค เจ็ดสิบ ซึ่งมีการตั้งโรงงานการผลิตในบ้านเราอย่างเป็นจริงเป็นจังเลย นั่นคือในช่วงของเจเนเรชันที่สองของรถตระกูลนี้ แต่เจเนเรชันที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในยุคนั้นนะครับ ก็คือเจเนเรชันที่สาม ถือว่าเป็นพิมพ์นิยมสำหรับรถรถรุ่นนี้เลยก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเมืองไทย มีผู้นิยมใช้กันมากเลยในยุคนั้น ส่วนเจเนเรชันที่สี่นะครับ ถือว่าเป็นเจเนเรชันสุดท้ายที่มีการใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหลังเพียงอย่างเดียว ในยุคต่อๆมาในชิ้นต่อๆมานะครับ จะมีการเปลี่ยนมาใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหน้ามากขึ้น โดยเริ่มจากเจเนเรชันที่ห้าครับ เริ่มมีการเปลี่ยนมาใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ในรถตระกูลนี้ เว้นไว้เพียงแต่รุ่น Toyota Corolla Levins นะครับ กับ Toyota Corolla Sprinter Trueno ที่ยังคงใช้เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังอยู่ และในเจเนเรชันที่ห้าเนี่ยนะครับ มีระบบ ขับเคลื่อนนะครับของรถในตระกูลนี้ให้เลือกถึงสามแบบนั่นก็คือขับหน้าขับหลังแล้วก็ขับสี่ ในเจนนี้นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลที่ใช้ครั้งแรกนะคือเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดแปด ลิตร เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในรถตระกูลนี้อย่างชัดเจนเลยนั่นคือเจเนเรชันที่หก เพราะว่ามีการเปลี่ยนจากรถขนาดเล็กมาก subcompact car นะครับ มาเป็นรถขนาดเล็กหรือ compact car ในยุคนี้ แล้วก็มีการเปลี่ยนมาใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าทั้งหมดในยุคนี้เหมือนกัน เจเนเรชันที่ หก นะครับ เครื่องยนต์ของรถตระกูลนี้ได้เปลี่ยนมาใช้แบบ twin cam สิบหก วาล์วเป็นครั้งแรกของรถตระกูลนี้นะครับ เจเนเรชันที่ หก นะครับ ก็เป็นรถรุ่นแรกในประเทศไทยเหมือนกันที่ใช้นี้เจเนเรชันที่ประสบความสำเร็จที่สุดของรถตระกูลนี้นั่นคือเจเนเรชันที่ เจ็ด ครับ ซึ่งเจเนเรชันนี้มีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอก จากที่เป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับ ให้ดูโค้งมน แล้วก็มีการใช้ตราสัญลักษณ์ สามห่วงของ Toyota แทนตัวหนังสือ มีการใช้เครื่องยนต์ที่เปลี่ยนจากคาร์บูเรเตอร์มาเป็นระบบหัวฉีดแล้วทั้งหมดในเจเนเรชันนี้ เจเนเรชันที่ เจ็ด นี้ที่ผมบอกว่าเป็นเจเนเรชันที่ประสบความสำเร็จที่สุด ก็เพราะว่าในวันเปิดตัว ของเจเนเรชันนี้นะครับ ในช่วงต้นยุค เก้าสิบ ถือว่าเป็นรถที่มียอดจองเยอะที่สุดถล่มทลายเลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ยอดจอง หนึ่งหมื่น คันในวันเปิดตัว แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างรวดเร็วมาก แต่เจเนเรชันหลังจากนี้นะครับ คือเจเนเรชันที่ แปด ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร หรือไม่ได้รับความนิยมเท่ากับเจเนเรชันก่อนหน้านี้ ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ รู้จักกันดีนั่นก็คือที่เขาเรียกกันว่าโฉมตองหนึ่งกับโฉมไฮทอร์ก ซึ่งโฉมไฮทอร์กของรถตระกูลนี้นะครับ ในเจนนี้มีคนนิยมนำไปทำเป็นรถแท็กซี่มากพอสมควรเลย ในขณะเดียวกันทาง Toyota ก็มีการเปิดตัวลายผลิตใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือ Toyota Soluna นะครับ ซึ่งต่อมามีการพัฒนามาเป็น Soluna Vios จนปัจจุบันนะครับมากลายเป็น Toyota Vios ยุคของ Altis อย่างแท้จริง นั่นก็คือในช่วง Generation ที่ เก้า เพราะว่าเป็น Generation ที่มีการใช้ชื่อ Altis อย่างจริงจัง ในรถตระกูลนี้นะครับ เปิดตัวในช่วงปี สองพัน มีการผลิตเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรออกมาว่าไม่ได้วางจำหน่ายในประเทศไทย ในประเทศไทยนะครับจะรู้จักรถเจเนเรชันนี้โฉมนี้ในชื่อว่า โฉมหน้าหมูกับโฉมตาถั่ว เนื่องด้วยจากรูปลักษณ์ภายนอกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจเนเรชันที่ เก้า จะเริ่มมีการแบ่งรุ่นย่อยของรถตระกูลนี้ออกมาหลักๆได้ สี่ รุ่นย่อยครับ นั่นก็คือ หนึ่งจุดหก เจ หนึ่งจุดหก อี รุ่นย่อย หนึ่งจุดหก เจ กับรุ่นย่อย หนึ่งจุดหก อี นะครับ มีการใช้ชื่อรุ่นที่แตกต่างกัน ซึ่ง หนึ่งจุดหก เจ จะใช้ชื่อรุ่นว่า Corolla หนึ่งจุดหก อี จะใช้ชื่อรุ่นว่า Corolla Altis เพื่อเป็นการ แสดงออกทางสัญลักษณ์นะครับ ถึง ความแตกต่างของรถ สอง รุ่นนี้ เพราะว่าตัว หนึ่งจุดหก เจ นะครับ ที่ใช้ชื่อ Corolla จะผลิตออกมาเพื่อเป็นรถแท็กซี่เท่านั้น แล้วก็ตัว หนึ่งจุดหก อี จะผลิตออกมาเพื่อใช้เป็นรถนั่งส่วนบุคคลสำหรับผู้บริโภคเท่านั้น แล้วก็จะมีรุ่น หนึ่งจุดแปด อี หนึ่งจุดแปด จี ซึ่งเป็นตัวท็อปของรุ่น หนึ่งจุดแปด ในรถตระกูลนี้นะครับ ในเจนนี้ ที่ผ่านมานะครับ รถตระกูลนี้จะมีรูปแบบตัวถังให้ผู้บริโภคเลือกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคูเป้ Liftback เมื่อมาถึงใน Generation ที่ สิบ จะมีรูปแบบตัวถังให้ผู้บริโภคเลือกแค่ สอง รูปแบบนั่นก็คือซีดาน สเตชันวากอน สี่ ประตูกับ แฮชแบ็ก ห้า ประตูนะครับ ซึ่งในประเทศออสเตรเลียจะใช้ชื่อว่า Toyota Hatchback นะครับ เพื่อเป็นการทำการตลาดในประเทศออสเตรเลีย และในบางประเทศนะครับจะใช้ชื่อรถที่มีรูปแบบตัวถัง Hatchback ว่า Toyota Auris ใน Generation ที่ สิบ เนี่ยนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ของรถตระกูลนี้จะมีการรองรับน้ำมัน อี แปดห้า แล้ว แล้วก็จะเริ่มมีการผลิตรถที่ใช้พลังงานทางเลือกก๊าซ ซี เอ็น จี นะครับ จากโรงงานเลย ก็เริ่มกันที่ Generation นี้ Toyota Corolla Altis เนี่ยดูทันสมัยมากขึ้นก็คือ Generation ที่ สิบเอ็ด เพราะว่ามีการออกแบบรูปลักษณ์ภายนอกและภายในใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้นหรูหราขึ้น โดยมีการเปิดตัวครั้งแรกนะครับในปี สองพันสิบสาม มีสีให้เลือกทั้งหมด หก สี นั่นคือสีบรอนซ์เงิน สีขาว สีขาวมุก สีดำ สีเทาดำ แล้วก็สีน้ำตาล มีการแบ่งรุ่นย่อยออกมาหลักๆได้ เจ็ด รุ่นย่อยครับ ในกลุ่มเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ ก็จะมีรุ่น หนึ่งจุดหก เจ เกียร์ธรรมดา หนึ่งจุดหก เจ ซี เอ็น จี เกียร์ธรรมดา หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี เกียร์อัตโนมัติ แล้วก็ หนึ่งจุดหก จี เกียร์อัตโนมัตินะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็จะมีการแบ่งรุ่นย่อยได้ดังนี้ก็คือ หนึ่งจุดแปด อี หนึ่งจุดแปด เอส E Sport หนึ่งจุดแปด จี แล้วก็ หนึ่งจุดแปด วี Navy ครับ ในช่วงกลางของ Generation ที่ สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ มีการออกโฉม Minor Change ออกมา ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ให้ดูทันสมัยมากขึ้น หรูหรามากขึ้น แล้วก็มีการยกเลิกรุ่นย่อย หนึ่งจุดหก เจ ซี เอ็น จี เกียร์ธรรมดาออกไปนะครับ แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์พื้นฐานให้กับรถทุกรุ่น อย่างเช่น การติดตั้งระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ Vehicle Stability Control หรือ วี เอส ซี ให้กับรถทุกรุ่น การติดตั้งระบบกันล้อหมุนฟรี Traction Control หรือ ที อาร์ ซี ให้กับรถทุกรุ่น เครื่องยนต์ทุกรุ่นนะครับ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า แล้วใน Generation นี้ มีการติดตั้งถุงลมนิรภัยให้ เจ็ด ใบกับรถทุกรุ่น รถทุกรุ่นจะใช้กุญแจรีโมท แล้วก็มีการติดตั้งสัญญาณการขโมยให้ ยกเว้นรุ่น หนึ่งจุดหก เจ นะครับ ที่ไม่ได้มีการติดตั้งสัญญาณการขโมยเข้าไปให้ ในโฉม Minor Change นะครับ ก็จะมีการแบ่งรุ่นย่อยหลักๆออกมาได้ เจ็ด รุ่น ในส่วนของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ ก็จะมีรุ่น หนึ่งจุดหก เจ เกียร์ธรรมดา หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี เกียร์อัตโนมัติ แล้วก็ หนึ่งจุดหก จี เป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด จะเป็นเกียร์อัตโนมัติทั้งหมด โดยมีรุ่นย่อยดังนี้ครับ หนึ่งจุดแปด อี หนึ่งจุดแปด E Sport หนึ่งจุดแปด E Sport Option แล้วก็ หนึ่งจุดแปด V Navy ซึ่งเป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ในรถตระกูลนี้ครับ Generation ล่าสุดหรือ Generation ที่ สิบสอง ของรถตระกูลนี้นะครับ มีการวางคอนเซปต์ในการสร้างนะครับ จากพื้นฐาน ที เอ็น จี เอ หรือ Toyota New Global Architecture ซึ่งเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปนะครับ ในตั้งแต่กระบวนการผลิตมาจนถึงเทคโนโลยีในตัวรถนะครับ Generation ที่ สิบสอง ของรถตระกูลนี้ เป็น Generation แรกที่ใช้เครื่องยนต์ไฮบริด นะครับ โดยมีการแบ่งรุ่นย่อย ออกมาได้เป็น เจ็ด รุ่นย่อยหลักๆ ดังนี้นะครับ มีรุ่น หนึ่งจุดหก Limo หนึ่งจุดหก จี หนึ่งจุดแปด Sport หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium แล้วก็ตัวท็อปครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ซึ่งรถตระกูล Corolla Altis เนี่ยนะครับ ทางบริษัทเพชรยนต์เรามีให้ท่านเลือกมากเลยครับ มีให้ท่านเลือกเกือบทุกสี เกือบทุกรุ่นย่อย หากท่านใดสนใจนะครับ ก็เดินทางมาดูรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ มีนบุรีกรุงเทพ สาขาสองนะครับ ตั้งอยู่ริมถนนเสรีไทย ถัดจากซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า มาเพียงนิดเดียวครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ